สวัสดีครับ วันนี้ทางเจ้าของเพจน้องขี้เกียจพี่พาทำโจทย์เนี่ย จะมาเฉลยข้อสอบเก่าเตรียมอุดมนะครับ ข้อสอบเก่าเตรียมอุดมเนอะ อ่า เรามาดูกันดีกว่าว่าข้อนี้เนี่ย น้องส่วนใหญ่บอกว่าทำไม่ได้กันนะ พี่ก็จะมาเฉลยให้ว่าข้อนี้มันต้องทำยังไง เขาบอกว่า x ลบ a คูณ x ลบ b คูณ x ลบ c เท่ากับ x กำลังสามลบ เก้า x บวกห้า แล้วก้อนนี้เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ถูกปะ เอาอย่างนี้นะ พี่จะทำตามวิธีของน้องๆทั่วไปกันให้ดูนะ อ่ะ คือเวลาทำโจทย์เนี่ยเราต้องหัดสังเกตเนาะ แต่น้องส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะทำแบบนี้ เวลาเจอกำลังสามถูกปะ จะเออตั้งเลย หารไม่หารตรงๆก็หารสังเคราะห์ ก็นี่เลยใช่ไหม อย่างนี้เลย แล้วก็หาตัวเลขใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นบวกลบหนึ่งหรือว่าบวกลบห้าถูกปะ ก็ลองแทนค่าเข้าไป เอ้ย อาจจะเป็นห้าก็ได้นะ ใช่ไหม แบบนี้ห้าหนึ่งห้าตัดห้ายี่ห้า อ่า ไม่ใช่ หรือว่าจะเป็น หรือว่าจะเป็นเลขห้าหรือว่าลบห้าแบบนี้ อ่านะ หรือว่าจะเป็นลบห้า อ่ะ ก็คือหนึ่งลบห้าลบห้ายี่ห้าอ่า ไม่ใช่อีกใช่ไหม หนึ่งนี่ยิ่งไม่ใช่เลยถูกปะ ก็คือจะทำแบบนี้ไป สุดท้ายหาคำตอบไม่ได้ แล้วก็ข้าม เพราะหล่นด้วย ถูกปะ แต่ที่ไหนได้ข้อนี้เนี่ย ถ้าน้องคนไหนที่ลองหัดสังเกตดีๆนะ จะเห็นว่าอันนี้มันหนึ่งลบ a ถูกปะ หนึ่งลบ b หนึ่งลบ c คูณกับหนึ่งบวก a คูณหนึ่งบวก b คูณกับหนึ่งบวก c แบบนี้ อ่า เอามาแยกกันแค่นี้เอง เอาเราลองดูดีๆนะ ไอ้ก้อนเนี้ย ก้อนเนี้ยมันหน้าตาคุ้นๆไหมกับหน้าตาตัวเนี้ย ก็คือถ้าเราแทน x เท่ากับหนึ่งเนี่ยเราได้คำตอบเลยนะ ถูกปะ ก็คือหนึ่งลบ a คูณหนึ่งลบ b คูณหนึ่งลบ c มีค่าเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับหนึ่งกำลังสามลบเก้าคูณหนึ่งบวกห้าถูกปะ เท่ากับอะไร เท่ากับลบสามถูกปะ ถูกไหม แล้วอะไรอีก x ลบ a คูณ x ลบ b คูณ x ลบ c ถูกปะ อ้าว แล้วถ้าเราแทนน้องบางคนก็จะติดปัญหาอีกก็คือ แล้วไอ้ก้อนนี้คิดยังไงหนึ่งบวก a หนึ่งบวก b หนึ่งบวก c คูณกันเนี่ยจะคิดยังไง พี่ก็บอกว่าไม่ลองแทนลบหนึ่งเข้าไปล่ะ ถูกปะ แทนลบหนึ่งมันก็จะได้ลบหนึ่งลบ a ไง ลบหนึ่งลบ b แล้วก็ลบหนึ่งลบ c ถูกปะ เท่ากับอะไร เท่ากับลบหนึ่งกำลังสามถูกไหม ลบกับ เก้าคูณกับลบหนึ่งแล้วก็บวกกับห้าแบบนี้ถูกปะ อันนี้มันคืออะไร ลบหนึ่งลบ a อ่ะลองดูดีๆนะถ้าเราดึงดึงลบออกมากลายเป็นหนึ่งบวก a ดึงลบออกมากลายเป็นหนึ่งบวก b แล้วก็ดึงลบออกมากลายเป็นหนึ่งบวก c เท่ากับเท่าไหร่ อันนี้ลบหนึ่งบวกเก้าบวกห้าถูกไหมกลายเป็นสิบสามถูกปะ อันนี้ตัดกัน ย้ายลบข้ามไปกลายเป็นอะไร หนึ่งบวก a คูณกับหนึ่งบวก b คูณกับหนึ่งบวก c มีค่าเป็นลบสิบสามครับเป็นคำตอบ ไว้เจอกันข้อถัดไปนะครับผมเอ้ยยังยังไม่เสร็จ มันคือลบหนึ่งลบสิบสามคูณกับ ลบสามใช่ไหม ข้อนี้ตอบ สามสิบเก้าครับเป็นคำตอบไว้เจอกันข้อถัดไปครับผม